สวัสดีครับ เรื่องเล่าเราหงส์วันนี้นะครับนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอิบราฮิม่า โกนาเต้กองหลังรายใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลเจ้าของค่าตัว 35 ล้านปอนด์ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไร เก่งอย่างไรบ้างจนทีมงานของลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยถึงล็อกเป้าให้เป็นกองหลังเป้าหมายอันดับหนึ่งดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยข้อมูลเนี่ยผมนำมาจากสกู๊ปพิเศษของเจมส์เพียสแล้วก็คีวาโอนิลนะครับในเว็บไซต์ The Athletic UK นะครับที่เขาไปสัมภาษณ์โอ้โหคนที่เคยร่วมงานกันมาเพียบเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเอามาจากแหล่งข่าวอื่นๆเพิ่มเติมด้วยโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กเจ้าของส่วนสูง 194 เซนติเมตรเนี่ยแม่เขานะครับเรียกว่าอีบูเป็นชื่อเล่นที่เรียกมาแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็ลากยาวมาจนถึงอยู่กับไลซิก เพื่อนๆก็เรียกว่าอีบู อีบูนั้นเพี้ยนมาจากไอบูโพรเฟนหรือว่าเป็นยาแก้ปวดนั่นเองนะฮะโกนาเต้เนี่ยเป็นหนึ่งในเด็ก 8 คนที่อพยพมาจากประเทศมาลี มาเติบโตในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเขตที่ 11 เขาเนี่ยโคตรชื่นชอบโรนัลโด R9 หรือที่ทุกคนรู้จักก็คือโรนัลโดตำนานทีมชาติบราซิลนั่นแหละ นั่นทำให้ความใฝ่ฝันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยนั่นคือการอยากที่จะเป็นกองหน้า โกนาเต้เริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นเยาวชนของสโมสรปารีส FC สโมสรเล็กๆในกรุงปารีสตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ตำแหน่งกองหน้านั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเขา แต่ตำแหน่งนี้เนี่ยดูเหมือนยังไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขา เรด้าเบติโค้ชคนแรกเนี่ยมองเห็นถึงปัญหานี้ แล้วก็ได้เริ่มมีการปรับเปลี่ยนบทบาท จนทำให้เขาเริ่มเฉิดฉาย โดยเบติเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเลยที่เขามาทดสอบฝีเท้ากับเราเนี่ยเราประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลยนะ เรารู้สึกว่าเขามีศักยภาพที่จะเก่งขึ้นได้ เขารูปร่างผอม สูงเพรียวแบบนักกีฬาเลย เทคนิคยอดเยี่ยมมาก เป็นคนขี้อาย แต่ว่าทัศนคติเนี่ยเยี่ยมมาก เอาตรงๆนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะโดดเด่นเหมือนอย่างในตอนนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยเราคิดว่าเขาไม่เหมาะกับตัวรุก ผมจึงลองจับเขาเนี่ยไปเล่น holding midfield ปรากฏว่า โอ้โห เล่นอย่างกับว่าเล่นมานานเลยตำแหน่งนี้เล่นแบบสบายชิวๆเลย จากนั้นพอช่วงอายุ 15 ปี โกนาเต้เริ่มโดนหลายๆสโมสรเข้ามาจีบเพียบเลย และท้ายที่สุดก็เป็นโซโชที่ยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเข้ามา เราภูมิใจมากที่เราได้เห็นเขาย้ายไปที่นั่น มันคือ step ต่อไปของเขา ผมรู้สึกโชคดีที่ผมเคยเป็นโค้ชให้เขา ช่วงเวลาที่โซโชเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อ ครอบครัวของโกนาเต้เนี่ยพอใจการใช้ชีวิตในเมืองนั้นมากๆ เพราะว่าด้านความพร้อมการศึกษาในเมืองนั้นก็ดี เจ้าตัวเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสเรียนไปด้วย แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าพูดได้คล่องแคล่วเลย ครอบครัวของโกนาเต้เนี่ยก็เผื่อเอาไว้แล้วว่าถ้าฟุตบอลไม่ work ขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะให้โกนาเต้เนี่ยไปเรียนหนังสือแบบจริงจังเลย อย่างไรก็ตามที่โซโชเนี่ยโกนาเต้พัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีก อัลเบิร์ต คาติเยนะครับโค้ชทีมชุดใหญ่ของโซโชชุดนั้นนะครับก็เห็นความสุดยอดในเรื่องของลูกกลางอากาศ ความรวดเร็ว ความแข็งแกร่งแล้วก็การอ่านเกมที่ดี เลยจับถอยลงมา มาเล่นเซนเตอร์แบ็กดู ปรากฏว่าโคตร work work กว่าเดิมอีก work ถึงขั้นที่ว่าติดทีมชาติฝรั่งเศสครั้งแรกเลยในรุ่น U16 คาติเย่เล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยเห็นแววเขามาตั้งแต่อยู่ทีม U16 แล้ว เขาเล่นในสนามเนี่ยดูแบบนิ่งเยือกเย็นมากๆ เราเลยให้โอกาสเขาเล่นกับทีมชุดใหญ่เกมแรกเลย ในเกมที่พบกับโมนาโก ซึ่งโมนาโกในตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมแกร่งดีกรีแชมป์ลีกเอิงในปีนั้นด้วย เจอกันในศึกเฟรนช์ลีกคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย เหตุก็เพราะว่าที่เราให้โอกาสเพราะกองหลังเราเจ็บหมดแล้วไม่เหลือใครแล้ว ก่อนถึงเกมนั้นเนี่ยผมถามโกนาเต้ว่าไอ้หนูถ้าข้าเลือกเอ็งลงเล่นเนี่ยจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เขาก็บอกกับผมว่าผมศึกษาวิดีโอคู่แข่งมาหมดแล้วครับเจ้านาย ผมพร้อมที่จะทำหน้าที่แล้ว เกมกับโมนาโกนั้นเนี่ยเล่นในตอนมกราคมปี 2017 โกนาเต้ตอนนั้นอายุ 17 ปีครับ เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็เล่นจนจบเกมเลย บททดสอบเจอตัวจี๊ดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโตมาเลอมา เบร์นาโดซิลวา แถมยังต้องดวลกับราดาเมลฟาลเกากองหน้าชั้นนำของโลกในตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาอีก ขณะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยเกมนั้นไม่ได้ลงเป็นตัวสำรอง ซึ่งดาวรุ่งอย่างโกนาเต้เนี่ยรับมือกับพวกสตาร์เหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลย เกมนั้นโซโชเนี่ยเสมอกับโมนาโกไป 1-1 ในเวลา แต่ว่าไปแพ้ในช่วงดวลจุดโทษ 4-3 มาดูความเห็นของปีแอร์ชีบูกันบ้างนะครับ คนนี้เป็นฟูลแบ็กมากประสบการณ์ของโซโชในชุดนั้นเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าวันแรกที่ผมเห็นโกนาเต้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เลยนะ ผมไม่เคยเห็นเด็กจากอะคาเดมี่ของเราคนไหนที่ขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหดูมีพรสวรรค์ขนาดนี้มาก่อน นอกจากฝีเท้าแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากๆ เขาให้ความเคารพรุ่นพี่ทุกคน ฟังและเรียนรู้จากรุ่นพี่ เขาต้องการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหโคตรจะสุภาพ เขาเรียกผมว่าคุณชาย คิดดูสิเขาเรียกผมแบบนั้นอะ แล้วก็จากการที่เราได้ซ้อมกันมาราวๆ1สัปดาห์เนี่ยเขาก็ได้เล่นชุดใหญ่ในเกมที่เจอกับโมนาโกนั่นเลย คือเขาครบเครื่องมาก แข็งแรง นิ่ง แล้วก็เล่นบอลกับเท้าได้ดีมากๆ เขาเล่นราวกับว่าอยู่ชุดใหญ่กับเรามานานแล้วอะแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกช็อกมากที่สุด คือความเร็วของเขานั่นแหละ คือเขาเร็วมาก แล้วผมเล่นกับเขาเกมเดียวเนี่ย รู้เลยว่าเขาคือกองหลังที่เก่งมากๆ แล้วมีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับกองหลังที่ควรมีคนหนึ่ง จากที่ปีแอร์ชีบูบอกมาที่บอกว่าทึ่งในเรื่องของความเร็วนั้นเนี่ยมันไปสอดคล้องครับกับที่เว็บไซต์ The Athletic UK นะครับเคยไปบันทึกสถิติมาว่าโกนาเต้เป็น1ใน3เซนเตอร์แบ็กที่วิ่งเร็วที่สุดใน 5 ลีกหลักยุโรปในช่วงระหว่างปี 2018 ถึง 2020 กลับมาที่หลังจากเกมโมนาโกครั้งนั้นเนี่ยโกนาเต้ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมลีกต่อเลยเป็นครั้งแรกในอีก1เดือนถัดมาเป็นเกมที่เจอกับโอแซและก็อีกหลายๆนัดจนจบซีซั่นนั้นเนี่ยเขาได้ลงเล่นไปถึง13เกมเลยทีเดียวกลับมาฟังที่คาติเยโค้ชโซโชเล่ากันให้ฟังต่ออีกดีกว่าคาติเยบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับโกนาเต้เนี่ยคือเขาเป็นคนที่มักจะไม่ค่อยทำอะไรผิดพลาดซ้ำสองเขาคือผู้ท้าชิงเขาคือคนที่ต้องการชัยชนะแล้วเขาเชื่อฟังโค้ชเสมอผมเคยทำงานกับคูลิบารีมาก่อนนะสมัยอยู่กับเม็ดเนี่ยซึ่งผมว่าโกนาเต้กับคูลิบารีมีความคล้ายกันหลายเรื่องเลยความยอดเยี่ยมของโกนาเต้เนี่ยไม่พ้นสายตาของลาฟลังนิกครับลาฟลังนิกคือผอ.กีฬาของสโมสรไลซิกครับซึ่งก็รีบจัดการดึงตัวไปร่วมทีมในซัมเมอร์ 2017 นั่นเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็อายุขึ้นมาเป็น 18 ปีแล้วลังนิกเคยพูดไว้ว่าเชื่อเลยว่าไอ้เจ้าหนูนี่จะเก่งถึงขั้นเล่นให้กับบาร์ซ่าหรือว่าเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอนตลอด 4 ปีกับไลซิกเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมาเขาได้เล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันได้เล่นบอลถ้วยในประเทศแล้วก็ได้เล่นบอลยุโรปเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามเล่นไปรวมแล้ว 95 นัดแม้ว่าอาจจะมีช่วงที่สะดุดไปบ้างในปี 2019 2020 ที่มีอาการบาดเจ็บหนักหายไปทั้งซีซั่นแต่ว่าเขาก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาฝีเท้าเลยเจมส์เพียสให้ข้อมูลว่าในมุมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยแล้วก็ทีมงานซื้อขายที่ตามดูฟอร์มนักเตะมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วเนี่ยตั้งแต่อยู่กับโซโชเนี่ยต่างก็เชื่อมั่นว่าดีลนี้นักเตะคนนี้มีคุณภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงคู่กับเฟอร์กิลฟันไดได้อย่างแน่นอนทีนี้ครับเราลองมาดูความเห็นของเหล่าคนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดว่าคิดว่าโกนาเต้กับลิเวอร์พูลเนี่ยจะ work ไหม เริ่มกันที่เบกตินะครับโค้ชคนแรกของโกนาเต้เลยก็บอกว่า ผมไม่เคยแปลกใจที่วันหนึ่งโกนาเต้เนี่ยจะได้ก้าวไปเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเพราะว่าพวกเราทุกคนที่ปารีสเนี่ยรู้ดีแล้วก็ตอนนี้โอ้โคตรภูมิใจเลย ส่วนกาติเยนะครับก็บอกว่าโกนาเต้เนี่ยจะไปอยู่ในมือของโค้ชอย่างเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็จะได้เล่นกับฟานไดด้วย เขาจะได้เรียนรู้อะไรอีกเพียบเลย และผมเชื่อว่าโกนาเต้เนี่ยจะเป็นคู่หูที่ดีของเฟอร์กิลฟันไดได้แน่นอนขณะที่ชิบูครับก็บอกว่า นี่จะเป็นการซื้อที่ยอดเยี่ยมที่สุดของลิเวอร์พูล1ดีลเลย ร่างกายของโกนาเต้เนี่ยโคตรเหมาะกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกแข็งแกร่งแข็งแรงสูงใหญ่วิ่งโคตรเร็วแล้วก็เทคนิคดีมากผมจะจับตาดูโกนาเต้ตลอดไปเขาเนี่ย ไปเล่นในระดับฝรั่งเศส U21 มาแล้ว และผมเชื่อว่าอีกไม่นานเขาขึ้นชุดใหญ่แน่ ผมขอให้เขาประสบความสำเร็จแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเผื่อวันหนึ่ง ผมจะได้นำเรื่องนี้ไปขิงให้ลูกหลานผมฟังได้ว่าเฮ้ยผมเคยเล่นแมตช์แรกในอาชีพร่วมกับโกนาเต้มาแล้วนะเว้ยและนี่ก็คือประวัติของโกนาเต้แบบคร่าวๆนะครับเพื่อนๆน่าสนใจจริงๆว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับเบอร์เสื้อเบอร์5ครับต่อจากไวนาดุมเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนเขาจะก้าวไปอีก step หนึ่งกับลิเวอร์พูลได้ไหมคล็อปจะสามารถดึงศักยภาพของเขาออกมาเพิ่มเติมได้หรือเปล่าแล้วเขาจะได้ยืนเป็นยักษ์ปักหลั่นร่วมกับฟันไดหรือไม่โอ้โหมันน่าติดตามจริงๆครับ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยที่หลายคนแบบกังวลว่าเฮ้ยย้ายมาจะเจ็บหนักเจ็บบ่อยหรือเปล่าเพราะประวัติที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆผมเคยทำสกู๊ปพิเศษวิเคราะห์จากหมอที่วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับซึ่งหมอบอกว่าไม่ใช่กระดูกยุงอย่างที่พวกคุณคิด ไปย้อนดูกันได้ในคลิปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ลองย้อนไปดูกันนะครับของแถมครับโกนาเต้เนี่ยมาดูสีสันกันบ้างภายนอกเขาดูเป็นคนแบบตัวโตๆสูงๆบุคลิกดูนิ่งๆดูเหมือน คนโตๆไหมก็ใช่แหละแต่ว่านอกสนามเนี่ยเขาก็ยังมีแอบมีมุมเด็กอยู่นะคือเอาจริงๆเขาก็เพิ่งอายุ 22 นะเขาเป็นคนที่เป็นเหมือนคอการ์ตูนญี่ปุ่นเลยใครที่ตาม IG ตาม Twitter เนี่ยก็จะเห็นเขาโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับโงกุลเรื่องดราก้อนบอลน่ะแล้วก็พวก Attack on Titan เนี่ย นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าจริงๆเขาก็เหมือนกับเราๆนี่แหละที่ก็มีสิ่งที่ชอบส่วนตัวแบบนี้เรื่องราวเราหงคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเป็นกำลังใจให้กับโคตรแอ็คแบบง่ายๆครับแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ